คือทองคำเองเนี่ยมันมี story ต่างๆนะครับผมที่มันจะผลักดันราคาได้ไปเรื่อยๆเลย
มันจะสร้างเทรนด์ใหม่ซึ่งเป็น super bullish
Story ของ spot price ถามว่าดีหรือไม่ก็ยังดีอยู่นะครับ
ต้องระมัดระวังว่าอาจจะทำให้ดอลลาร์มีการแข็งค่า แล้วก็กดดันทองคำได้ในช่วงหลังการประชุม FED
แต่ว่าในช่วงต้นของวิกฤตก็อาจจะเหวี่ยงมาก
ปีนี้ดีมาก ปีที่แล้วก็ถือว่าดีนะคะ ปีต่อไปราคาทองคำยังจะขึ้นได้ต่อหรือเปล่า
หลายเซียนนักวิเคราะห์ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น House ใหญ่ๆอย่างทั้ง Goldman นะครับผมหรือแม้กระทั่งคุณ Ray Dalio เองก็ออกมาให้คำแนะนำว่านักลงทุนเองเนี่ยควรต้องถือทองอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นสัดส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนซ้ำไปยิ่งกว่า bull ทองมากเลยนะครับผม
ค่ะ คือคนลงทุนทองคำก็จะคิดว่าดอกเบี้ยลงเนี่ยเป็นผลบวกกับทองคำแน่ๆนะคะ แต่คือดร
ครับ
มองว่าคือมันอยู่ที่ระดับเลเวลราคาของทองคำณขณะนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าทองคำอยู่แปดร้อยเนี่ยผมบอกเลยว่าก็คงไปพันหกนะฮะแต่ว่าพอราคาอยู่ที่ สี่พัน เนี่ยถามว่าจะไป แปดพัน ได้ไหมเนี่ยก็ก็ต้องยอมรับตรงๆก่อนว่าไม่ง่าย
เพราะฉะนั้นมุมมองเหล่านี้เบนให้น้ำหนักว่าน่าจะเป็นโทนที่เราต้องระมัดระวังว่าอาจจะทำให้ดอลลาร์มีการแข็งค่า แล้วก็กดดันทองคำได้ในช่วงหลังการประชุม FED
แน่นอนเราก็จะเห็นความผันผวนตรงนี้เยอะ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นเป็น verbal sanction เนี่ยแล้วกันนะเพราะว่า FED เนี่ยก็ใช้กลยุทธ์ที่ฉลาด
เราจะเห็นว่ามันเกิดอาการแปลกๆ คือว่าปกติเนี่ยนะฮะ Channel เนี่ยราคาจะไม่เบรกเห็นตรงนี้มาแตะข้างบน ตรงนี้แตะข้างบน ตรงนี้แตะข้างล่าง มันไม่เบรก ถ้ามันเบรกเนี่ยมันแปลก
โกลแมนคาดการณ์ว่า FED น่าจะมีการปรับเพิ่มคาดการณ์ จี ดี พี เป็นข้ามปี สองพันยี่สิบห้า ไปเลยนะคะ ก็คือจะเป็นปี สองพันยี่สิบหก ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ย คาดการณ์ว่า จี ดี พี สหรัฐน่าจะมีการโตมากกว่าที่เคยคาดการณ์เอาไว้ในเดือนกันยายน
ถ้ามันมีความเสี่ยง ถ้ามีความกลัวว่าฟองสบู่จะแตกเนี่ย มีผลกับทองคำยังไงคะ
ดังนั้นถ้าแตกจริงๆแล้วเนี่ยทองคำน่าจะดี แต่ว่าในช่วงต้นของวิกฤตก็อาจจะเหวี่ยงมาก หรืออาจจะเหวี่ยงลงมาก่อนแล้วค่อยเหวี่ยงขึ้น เหมือนที่เราเคยเห็น แต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยคนก็จะวิ่งเข้าหาทองคำครับ
มันเบรกอันนี้แปลก เพราะตามทฤษฎีมันเบรกไม่ได้ เพราะที่เกินไปนิดเดียวเนี่ยมันก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เมื่อมันเบรกเนี่ยนะฮะ แปลว่ามันจะสร้างเทรนด์ใหม่ ที่ว่า bullish อย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะสร้างเทรนด์ใหม่ซึ่งเป็น super bullish
คนเองเนี่ยปัจจุบันนี้พยายามหาวิธีที่จะเรียกว่าลดการพึ่งพาสหรัฐให้มากยิ่งขึ้น